ครับเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับเป็นเดือนของความรักโดยเฉพาะวันที่1 4กุมภาพันธ์วันวนเาเลนไทน์นะครับวันของความรักซึ่งความรักเนี่ยนะครับอาจจะกอในโลกออนไลน์เนี่ยก็สามารถที่จะเอาความรักมาใช้ในการหลอกลวงพี่น้งประชาชนนะครับที่เรารู้กันดีก็คือโรแมนต์แกลมนะครับหรือหลอกรักออนไลน์นะครับที่มีการปลอมโปรไฟล์เป็นฝรั่งเป็นชาวตะอนอกกลางแล้วก็มาหลอกลวงหญิงสาวนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีไฮบิสแกม หรือหลอกลักชวนลงทุนที่ปลอมโปรไฟล์เช่นกันนะครับแล้วก็มาหลอกให้เหยื่อในะรักแล้วก็จากนั้นเนี่ยชวนไปลงทุนในแอปพลิเคชันที่ปลอมขึ้นมานครับก็สร้างความเสียหายนะครับโดยเฉพาะในรูปแบบของทรัพย์สินให้กับเหยื่อะนะครับยังมีอัญากรรมที่เกี่ยวกับความรักอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเซ็กโทเช่นนะครับหรือการหลอกลวงให้ถ่ายคลิปหรือรูปภาพลามกแล้วนํามาข่มขู่หรือแบ็กเมลนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปของตัวเงินหรือ ชักชวนค,ค่มูให้เหยื่อเนี่ยมามีเพศสัมพันธ์กับตนนะครับซึ่งเซ็กโทชันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นจากบุคคลที่ไม่รู้จักในโลกออนไลน์นะครับอาจจะเป็นบุคคลที่รู้จักก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคู่รักนะครับหรือเพื่อนคนสนิทก็แล้วแต่นะครับที่มาชักชวนให้เราถ่ายภาพถ่ายคลิปลามกหลังจากนั้นเนี่ยก็มาข่มขู่นะครับเรียกร้องเนทรัพย์สินหรือไม่ก็ข่มขู่ให้มันมีเพศสัมพันธ์กับตนนะครับเพราะนั้นเนี่ย บกปทพมีความเป็นห่วงเพี่อประชาชนนะครับจึงขอความร่วมมือนะครับไม่ถ่ายภาพหรือคลิปลามกนะครับไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นเพื่อป้องกันการข่มขู่ในกรณีดังกล่าวหรือแม้กระทั่งคู่รักที่รักกันวันนี้นะครับมีการถ่ายภาพถ่ายคลิปนะครับขณะมีเพศสัมพันธ์นะครับแต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะรักเราไปตลอดเกิดมีการเลิกราต่อก,กันแล้วไม่พอใจเขาอาจจะนําคลิปเหล่านี้มาปล่อยใน สื่อสังคมอนไ์าาสร้างความเสี่ยงให้กับเราก็ได้นะครับซึ่งหากมีบาะแสนะครับพี่น้องทนสามารถแจ้งเบาะแสมาได้ที่เว็บไซต์ของบอก g. ปทนะครับที่ www t c s d go th ขอบคุณครับ